สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook และ Socialcam นะคะ <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนชาว Facebook และ Socialcam ของน้องเกดนะคะ นะคะจะน้องเกดการพิมพ์นะคะก็ วันนี้นะคะก็ จะมาแจกของรางวัลนะคะ เป็นลิปกลอสของคอลเลกชันนะคะ อันนี้เป็นสีเอ่อชมพูแดงแดงชมพูเอ่อชมพูแบบ เอ่อกุหลาบอะไรประมาณนี้นะคะ ก็มีกากเพชรมี glitter อะไรอย่างงี้นะคะ น้องเกดก็ นะคะจะแจกหนึ่งรางวัลนะคะ ให้กดไลค์และกดแชร์นะคะ แล้วก็กดไลค์กด repost พร้อมกับคอมเมนต์ว่าอยากให้น้องเกดทำอะไร นะคะ อยากให้น้องเกดทำอะไรบ้างนะคะสำหรับคลิปถัดไปหรืออะไรยังไง แต่คือในใจของน้องเกดอะมีความคิดหนึ่งคือแบบว่า อยากที่จะสร้างเอ่อไลน์กลุ่มขึ้นมากลุ่มหนึ่งหรือว่าเป็นเพจขึ้นมาเพจหนึ่ง เพื่อที่ว่าแบบเราจะได้แบบแบ่งปันอย่างสมมติว่า เนี่ยเล็บร่อนอันเนี้ยยังเต็มขวดอยู่เลยเราไม่ค่อยได้ใช้ เออแต่ว่าเราใช้ลอแต่ว่าแบบ เออเราอะใช้ลอรีออลจะหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออใครมีใครอยากจะแลกไหมเอาเล็บร่อนมาแลกกับลอรีออลไหมหรือว่าอะไรยังไงนะคะ แบบเป็นสมบัติผัดกันใช้เนาะอะอย่างสมมติว่าเนี่ยเราคือแบบก็ต้องแบบยินดีทั้งสองฝ่ายอย่างนี้เนาะก็แบบอะอย่างสมมติว่าเนี่ยเรามีเอ่อปัดแก้มของ อี ทู ดี นะ แต่ว่าเราไม่ค่อยได้ใช้เราไม่ค่อยชอบสีเลยซื้อมา เราอยากแลกกับเอ่อ อะไรก็ได้ใครมีอะไรลองเสนอมานะคะ อีกคนนึงก็มาคอมเมนต์บอกว่าเนี่ยเรามีปัดแก้มของ Intuit นะ เราก็ไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกัน เออ แต่ก็อยากแลกมาลองใช้ดูโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็แบบเป็นสมบัติผัดกันใช้อะไรอย่างเงี้ยที่แบบ เออ บางคนอาจจะซื้อมาผิดสีอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็แล้วแต่อะไรอย่างเงี้ย นี่คือเป็นเป็นความคิดที่แบบเอออยากอยากจะนั่นเพราะว่าแบบไออย่างสมมติว่า เอออย่างสมมติว่าอันเนี้ยอะน้องเกดได้มาน้องเกดยังไม่ค่อยได้ใช้เลย น้องเกดก็แบบเออเนี่ยมีใครอยากมีอะไรไหมอยากจะแลกกันอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นแบบแลกของสนุกสนานอะไรอย่างงี้เนาะโอเคค่ะงั้นเออคลิปนี้ก็ เออไปก่อนเท่านี้นะคะ ก็ให้กดไลค์กด repost แล้วก็คอมเมนต์ใต้ภาพว่าเอ้ยคอมเมนต์ใต้คลิปว่า อยากจะให้น้องเกดทำอะไรในคลิปถัดๆไปแล้วเห็นด้วยไหมกับการที่ว่า เออมี เล่นอะไรอย่างเงี้ย เออ ที่แบบแลกของสมบัติผัดกันใช้อะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าหลายคนก็น่าจะเป็นนะ เวลาแบบพอเลือกสีอยู่ในเคาน์เตอร์สวยมาก แต่พอแบบมาใช้จริงแล้วแบบเฮ้ยมันไม่ใช่อะ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ไปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ